เออ
มาเลยอยู่ตรงนี้นี่อยู่ตรงนี้
เออ
ไม่ไกลนี่เดี๋ยวช่วยนี่ไกลเหยียบมาแล้วเอียงไกลกันเลยอ่าเตะขามา
เออ
เออถึงไหมไกลไหมไม่ไกลเลยนี่อยู่ข้างนี่เห็นไหมเห็นไหม
เออ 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 เออไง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 
หนึ่งสองสาม
มา ดีคะดีคะ
เอาใหม่เอาใหม่
ดีคะดีคะ
หนึ่งสองสาม
มันสามารถลงไปในน้ำได้ อยู่บนน้ำได้เลย
เหรอคะ
ใช่
ไหนโชว์หน่อยค่ะ
ปากม่วงหมดแล้วหมวยเอ้ย
สองสาม
เขาไม่ตีอุ้ย
วิ่ง
อุ้ย อุ้ย
ได้ยังไม่ได้โต
ว่ายเร็วว่าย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 อ๋อหนูไม่ได้คิโต้ไปด้วยกันหนึ่งขาก่อน
อืม อืม
ขาก่อนอยู่ตรงนี้
ดูดูให้กำลังใจเจ๊
หนาวแล้วมั้ง
หนึ่งสอง
ให้กำลังใจเจ๊
สามฮึบ ได้ไหม
ลงไปแตะพื้นเลยอ่ะ
ไหนคริสตัลอยู่ไหน
เก่งแล้ว
อ๋อ
ว้า ว
อุ้ยได้มาด้วย มารินปากม่วงเลยมารินหนาวไหมไม่ต้องรีบว่ายเราตีขาเร็วว่ายว่ายเดี๋ยวจะได้
หนึ่ง
เหลือ
สองสามฮึบ
ไม่หนาว
มารินเหลือกี่นาทีอะเนี่ย
พินรอก่อนนะอย่าเพิ่งนะดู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  อย่าเพิ่ง รอก่อน
The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town.